คนอ่านหนังสือคือผู้ฉลาดทันคนเหมือนมีทรัพย์มากล้นใครจะป้นหรือที่ไม่ได้อย่ามัวลังเลทำตัวเสเพลทำไม่รีบอ่านหนังสือเร็วไวจะทำให้พบสิ่งดีงาม ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านครับเข้าสู่บรรยากาศการจัดกิจกรรมของนางยิวยาสันครับ้า้ข้างหลังถ้าเข้ามาในนางยิวยาสันก็จะพบใต้ครับเชิญชวนเด็กๆนะครับเรื่องของการอ่านหนังสือครับานางยิวยาสันนะครับผมขอเสนอนวัตกรรมแห่งการอ่าน ด้วยห้องเรียนที่16ก้าตามฝันจนกรนหนานผ่าน100หนังสือดีนะครับ บนหน้าราดาและและเล่มเล่มโดยไม่มีร้อยขาดแผลล้มล,ลงไปในโลกที่ประลาอย่างตั้งใจตั้งใจ ใจจะไม่ได้ไว้วาเพราะรักเรื่องราวนานาบนกระดาดิ่งลึกลงไปนานวันจนไม่อาจไม่อาจทอนทอนใจจากถ้อยคำ นอนบางตัวก็ไกลเป็นผี่เสื้อแห่งป่าหนังสือลูกดอกไม้ภาษาด้วยมือตนเองบางตัวก็ยังรื่นรมสั่งสมปัญญาตนเองเป็นนอนหนังสือด้วยความลืนนเครงเอ้เอเอ ไปตนตามเสียงเพลงกร้อยความจริงความฝันทำมันเป็นบทเพลง ความรวมความฝันไยความรักความงามความหมายอันยิ่งใหญ่ทุกซ้อนระหว่างบรรทัดสักเท่าไรจะอ่านมันหามันอย่างตั้งใจ ทีเสื้อแห่งป่าหนังสือปลูกดอกไม้ภาษาด้วยมือตนเองบางตัวก็ยังรื่นรมสั่งสมปัญญาตนเองเป็นนอนหนังสือด้วยความคลื่นเครงเ,เ้บางตัวก็สุขสน Clay. Okay. เสื้อแห่งปาหนังสือปลูกดอกไม้ภาษาด้วยมือต้นเองบางตัวก็ยังรื่นรมสั่งสมปัญญาตนเองเป็นนอนหนังสือด้วยความคื้นเครงครับผมพง์วิภัชตามพันธ์นะครับจากกลุ่มปีศาหนังสือโรงเรียนนายิ้ววิทยาสันนะครับ,กกนนรบวันนี้ผมจะพา ท่านคณะกรรมการมาชมผลงานหลังจากที่พวกเราได้อา่านหนังสือแล้วก็ได้นำออภาพปกบนหนังสือมาสร้างงานศิละปะนะครับต่อไปนี้เชิญท่านคณะกรรมการได้ชมผลงานครับ ครับนี่คือผลงานของพวกเรานะครับมากกว่า70ชิ้นนะครับวันนี้จะยกตัวอ,อย่างจากสองสามผลงานนะครับนี่คือจากหนังสือเรื่องลุษนีนะครับของนางสาววาดวาดโดยนางสาววัชราพรสิมยาน,นะครับและนี่ก็เป็นเ,เรื่องจากจากหนังสือเรื่องหัวใจแปลงล่างนะครับทั้งหมดนี่เป็นหนังสือที่พวกเราจัดกิจกรรม มาในระยะเวลาสเดือนนะครับซึ่งก็ได้มาจากผู้ปกครองบริจาคมา14เล่มน,นะครับแล้วก็ทางโรงเรียนให้มาอีกจำนวนหนึ่งนะครับตัวอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้ตรวจภายในนะครับจากคุณนิ้วกลมครับและที่อยู่นี้ก็คือ,เ,อ,อเป็นผลงานของน้องๆน,นะครับที่ได้มาทำกิจกรรมและการอ่านนี่ก็เป็นรายชื่อรายชื่อนะครับของ น้องๆที่มาทำกิจกรรมในแต่ละวันนะครับโอ้ไอ้วันนี้สูงถึงเก้าสิบเอ็ดคนเลยครับวันนี้น่วันที่ยี่สิบสองกรุมพาทงใจเราจะจัดกิจกรรมที่ในหมู่บ้านนะครับและนี่ก็เป็นสมุดบันทึกการอ่านของน้องๆน,นะครับที่น้องๆได้นําหนังสือออกไปอ่านได้ยืมหนังสือออกไปอ่านที่บ้านแล้วก็ทําเป็นบันทึกการอ่านนะครับสวัสดีครับนี่คือ หุ่นกระบอกของพวกเรานะครับที่พวกเราได้นํามาทํากิจกรรมนะครับมาเล่นละครมาสร้างบรรยากาศสีสันในการอ่านพวกเรานะครับก็มีทั้งหมดอยู่ห้าตัวด้วยกันมีตัวแรกเลยสาวสวยของเรานะครับนี่นะครับเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับตัวสําคัญของเรื่องคือพระเจ้าตาครับเป็นตัวที่สั่งสอนนะครับเด็กๆนะครับโดยหุ่นนี้นะครับพวกเราใช้ในการเป็น สื่อการอ่านนะครับให้กับน้องๆให้น้องๆได้ลองไปหัดเล่นแล้วก็อ่านหนังสือประกอบมาเล่านิทานให้เป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน,นะครับได้ฟังครับ